สวัสดีครับ วันนี้มาโม Channel นะครับ วันนี้มันอยู่ในเกม Flag Wars นะครับ อันนี้ก็มาอัดกลางเกมนี้ อันนี้ผมก็เข้าใจแล้วนะ อันนี้ไว้ปูดกด C ก็คือการก้มนะ อุ้ยอุ้ย ไม่ทันอะไรเลย อยู่ดีก็มา ให้มันไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะ แต่ก็ใช้ไปก่อน วางกันไว้ตรงนี้เลย กันไว้ตรงนี้ด้วย ออกได้ปะ ออกไม่ได้ อะ เดี๋ยว หาย จะเอาไว้สร้างเพื่ออะไรอ่ะ ยิงให้ช็อตเลย ตัวนี้ดีนะ เพราะว่าถ้ามี2นัดพอดีถ้าเรายิงโดนตัวเพื่อน2นัดก็เท่ากับเพื่อนตาย ให้โดนหัวข้อดีนะ ก็คือตายเลยเพื่อน ยิงไม่โดนเลยสักนัด เฮ้ย ยิงดิ ไม่ยิงเหรอ ไม่อยากยิงเหรอ ตาย เก็บ กวนเยอะเกินไม่ไหว เพื่อนช่วยมาช่วยหน่อยได้ไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมก็ไปซื้อของก่อนนะ ซื้อของก็ได้ นี่เป็น Robux นะ ผมเห็นเพื่อนเติมกันด้วยนะ อ๋อ เพื่อนเติมปืนนี้ด้วย อ๋อ ปืนนี้ดูเหมือนโหดกว่าราคาแพงกว่าด้วยซ้ำ ตังก็มีไม่ค่อยเยอะด้วยซ้ำ เอานี่ดีกว่า โอเค ใส่ได้แค่2อย่างไม่เข้าใจ ดื่มดีกว่าปะเนี่ย อยากรู้ด้วยว่าดื่มมันช่วยอะไร อ๋อ energy หมด ไม่หมดเลย energy มีวันหมด energy หมดแล้ว ช่วยได้ประมาณนึงนะ อ๋อ เพื่อน โดนหนึ่งนัด ไม่รู้ เรารู้ คิดว่าเราไม่รู้ เรียบร้อย อยู่ดีเลเวล3หมด ผมเลเวลเท่าไหร่เนี่ย งง ดูเร็วยังไงอะ ดูไม่ได้อะ อะไรเนี่ย เลเวลยังไงอ่ะ ว่าเรา หรือว่า เราก็ไม่รู้ว่าดูเลเวลยังไงด้วยซ้ำ เราดูก็ดูไม่ได้ เดี๋ยวรอตามใหม่ก็ได้นะ ตังเราเหลือน้อยมากเลยเนี่ย รอก่อน นี่เสียงอะไรฟันกันเนี่ย ทีมเรด เอ้ยเพื่อนเป็นปืนยาละไกเพื่อนเป็นปืน ใช่ไหมก็ได้ วู้เลือดเต็มเลย เพื่อความรวดเร็ว เพื่อนมันป้องกันไม่ได้ตลอดนะ ได้ตลอดปะเดี๋ยวดิ แอบก้มดูก่อน ไม่ตลอด ก้มดูแอบฟันก็ได้ ทำไมมีรูนี้ด้วยเนี่ย อึดจังเลย เมื่อกี้เกมแหลกๆโอ้ยเลือดเหลือแค่หนึ่งเพื่อนปล่อยเราไปเถอะอ๋อ เดี๋ยวสามเหมือนคนนั้นเลย ดูเร็วยังไงเนี่ย ไม่รู้เลยดูเร็วอุ้ยตัวเราใสมากเลยเนี่ย ผมก็ซื้อหมวกนี้มานะ ทีมแดงชนะใช่ ในนี้ก็เขียนผิดนะชนะทีมแดง <laughs> เขียนผิดนะ เอานี้ โหนี้ อ๋อรวมกันก็ถือว่าดีเนี่ย คูณสอง ไม่ดีเดี๋ยวเขาดูหน่อยไม่ได้หรอ อันนี้ ต้นเอ้ยทีมแดง เราน่าจะขยับตามเมาส์ด้วย แดงเวสฟ้า เดี๋ยว แต่ผมเป็นทีมแดงไม่ได้ ถ้างั้นเติมสักหน่อยดีกว่าไม่ต้องเติมเยอะ เติมแค่เดียวพอ เดี๋ยว กลมนี้ เอากดหนึ่งดีกว่าไม่ได้ กด กลม ตอนนี้โอเค เติมอ๋อ แพงกันทั้งนั้น100,000 Robux นี้ 3,000 เลยเหรอแพงเกิน แล้วเมื่อไหร่จะเก็บตังค์ได้ วันนี้เท่ากันนะ อาจจะเก็บตังค์ได้ถึงอันดีๆเนี่ย อันนี้ 65,000 เลย ซื้อปืนอะไรไม่ได้สักอันเนาะ เอาตังค์ไปซื้อของหมดเลยเนี่ย เสียใจ เสียดายมากเลยอะ accessory ไม่ต้องซื้อนะ ไม่ค่อยดี กับอัน VIP เป็น VIP วัด อ๋อ เจาะเมืองแร่ อันนี้ อ๋อ เป็นที่ เป็นจอบคู่นะ 15 Robux อันนี้แพงกว่า อันนี้ ไม่จำกัด อ๋อ ก็ไม่จำกัดฮะ อันมันซื้อหลายๆครั้งแต่นี่มันไม่จำกัดนะ ถ้าอย่างนี้ไม่เดินดีกว่า เพื่อนเราไปช่วย แอบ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 ทีมแดงมาแล้ว ทีมแดงมาแล้ว ทีมแดง อ๋อ ล็อกครับซูเปอร์ แอบล็อกครับดีมาก ในตรงนี้ก่อน ไม่มีหน้า เอ๊ะเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเรา โอ้นั่นเพื่อน เพื่อนของใครยิงก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปช่วย ตายแล้ว อือหือ อือหือ แอบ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  มันเป็นปะ นี่มันเป็นปะ ก้ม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 กดนี้ ได้ได้ได้ที่วิธีนี้ได้ผลอยู่ โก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 ก้ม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 ฟัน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  โอ้โหยิงได้ไงอะ เมื่อกี้ขนาดติดตัวอยู่ชิดมากทีมผมได้2แล้วนะ มา อ่ะ 100 100 ส่วนเต็มแล้วนะ ไปเพื่อนเพื่อนเพื่อน ไอ้มันทีมก็กดไม่ติดแฮะ มันตัวกดเมาส์ไว้เลย กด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 ซีกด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 ซี แต่แล้วกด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 โอ้ย จนได้ที่แอบ มีคนตรงนู้นอ้าวตายแล้ว อุ้ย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 ฟัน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 กลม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 อะกลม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 วิธีนี้ได้ผลอยู่ค่ะ กดฮิวดีกว่าโอ้ย อะไรเนี่ย กลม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 วิธีนี้ได้ผลกระโดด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 กลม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  แตก ให้ตังค์ประมาณ 1,000 แต่แล้วไม่นะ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 โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห ใจผมไม่ได้ถุงอะ แต่มันตีเราไม่ได้นะ ตรงนี้อย่าขุดเป็นที่กำบัง อ้าวแล้วกดขุดขุดขุดโอ้โอ้โอ้ อ่ะมองมองมอง อ่ะ เพื่อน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  อุ๊ยอุ๊ยเลือดลดแบบ ฆ่าได้ไงอะ ฮะเดี๋ยว หรือว่าเมื่อกี้ อู้800อันดีนะผมเคยเจออันใหญ่ด้วยเจอแค่หนึ่งครั้งในชีวิต ที่เล่นเกมนี้มานะ แต่เนี่ยเจอประมาณ2 3 4 5 ครั้งเลย เพื่อนขึ้นไปเพื่อนเหลือเลือดน้อยฮิวก่อนไหม เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น มันมาก ที่วิธีกด C รัวๆนะ เออเออ เออเออ เออ เออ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  โอ้ยเพื่อน คนเก็บเลย ใส่เยอะมากแน่ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราปกป้อง เดี๋ยวตามไป เอาเราเอาเรา น้องก็ช่วยได้ เพื่อนอย่าตายนะ เอาตายแล้วมีคนหยิบ อย่าทำเพื่อนของเรา อ่ะ เราเป็นหน่วยสู้ นัดเดียว เฮ้เฮ้ ทีมแดงทีมแดงทีมแดงเฮ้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 เพื่อนพาอุ้ยทำไมตีอะไรไม่โดน เฮ้ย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 เพื่อนอยากขี้ โกงมากเลยมีเพื่อนช่วยยิง โอ้โห ถ้าอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะเพื่อน อึบ อึบ ต้องรีบหยิบ คนหยิบแล้ว ปกป้องเขาโอ้โหโอ้โหหยิบหยิบหยิบเราหยิบแล้ว ช่วยด้วย เฮ้ยเพื่อนทีมนี้เล่นกับทีมเนี้ย สีแดงได้แค่หนึ่งเองนะดูจากด้านบนนะ สีแดงได้แค่หนึ่งแต่ทีมเราได้7แล้วนะ7แล้วจาก6กันขึ้นกันเป็น7แล้ว นั่นแหละ ป้องกันตรงนี้ กด2อันนี้ก่อน เขามาก็สู้เขาตรงนี้เลย3 2 1อย่าทำงี้ไม่นะไม่นะ ปล่อยให้เขารอดไปไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ ฮิวดีกว่า เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ ธงแดงธงแดงไปเอาธงแดงกันเฮ้โอ้ไปเลยไปเลย ไปอยู่ไปคุม อึ๊บ เก็บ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 ป้องกันป้องกันไปไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนไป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  ไปเลยไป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 อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่าป้องกันเขาป้องกันป้องกันเขา อย่าอย่าอย่าถ้าจะทำก็ทำเรา เพื่อน โอ้โหโอ้โหเราเดี๋ยวเรา ป้องกันไว้ ป้องกันเขาไว้ กด2สร้างเลย2ที่ ตูคงมองไม่เห็นนะ ถ้าตูโดนมาก็ไม่รู้แล้วก็รีบฟันหนีเลย เออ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  อู้ อย่ายิงหัวเรานะ มีนะ โอ้เอ้เพื่อน แล้วคนนึงเก็บไป เอาไปที่ฐานของพวกเรา อย่า ทำค่ะ คือไม่ทันหรอก โอ้โอ้โอ้ไปนะ มีอะไร มีอะไร เฮ้ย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 อย่าสู้ อย่าสู้อย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ หยิบไปต่อหน้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังจะหิวเลือดอีก ไม่มีที่หิวแล้ว สร้างฐานตรงนี้เหมือนเดิม ก็ไม่ ไปแล้วไปแล้ว เพื่อนเพื่อนไปไปให้ทางให้ทาง ชนเล็กกะ เหมือนคน เห็นตรงนู้นอันนึงนะ ยิง เห็นนะอย่าทำข้านะข้ากลมอยู่ ได้โปรดพลีด มองไม่เห็นนะ เมื่อไหร่สลีสปอนเนี่ย อ๋อเพื่อนคนนั้น เก็บเก็บเก็บแล้วก็นี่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  เฮ้ยโอ้เพื่อนตกใจ เดี๋ยว ทีมฟ้าโอ้โอ้โอ้ ทีมฟ้าโอ้ย โอ้ย เนี่ย เขากำลังสู้อยู่ นี่ไป เอาได้20ไปเลยเพื่อน เอ้ยเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน ถ้าตานี้เสร็จก็คงพอได้แล้วมั้งว่าอันเนี้ยมันก็คงกี่นาทีเนี่ยตาเนี้ย ผมไม่แน่ใจอย่าพิษ เดี๋ยวก้มนะ อึ๊บ อย่าหน้ากำลังก้มอยู่ ไปเลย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  เราก็เตรียมตัว เขาไม่รู้กันหรอกว่า พวกเราฉลาด พวกเรานั้น ฉลาด ผมแค่ก้มตรงนี้เขาก็ไม่รู้อะไรกันแล้ว หยิบโอ้ไม่โดนหรอก ไม่รู้อีก โหอะไรเนี่ยทำไมเลื่อนรถเยอะจัง อึ๊บ มีไฟอยู่ด้านบนอีกไม่ไกลก็จะได้แล้ว38 วิเดี๋ยวรอตาหรือรอดูตัวใหม่ด้วยว่ามันกี่ทีจะได้รู้ โอเค เพื่อนเอาไปเลยบีบ บีบแล้วก็มา เพื่อนทีมนี้เก่งแฮะ สนุกแฮะเพื่อนถ้าเพื่อนทีมเก่งจะสนุกนะช่วยกันปกป้อง โอ้โห ไปหยิบให้โอ ให้โอให้โอให้โอหยิบแล้ว หยิบแล้ว เดินชิวๆไป เดินชิวๆก้ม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 ทีมบูวินเย่เราได้ เงิน500นะสำหรับคนที่ชนะนะครับ ผมคิดว่าตาใหม่เลือกปรับเดาไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อะไรนี้ <laughs> ใหม่ ต้องการคนกดไลค์โอ้ ต้องการคนชอบสัก 170,000โอ้โห กดเนี้ยกดไปดิ เป็นทีมฟ้าเหมือนเดิมนี่แหละ เป็นไม่ได้14 นาที ครับแค่นี้ก็พอก่อนนะเพราะว่าก็ดู เกมครับ14 นาทีเลยนะน่าจะ15 นาทีเลยนะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของ channel มากเลยลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ